เรื่องที่ยากที่สุดของการปลูกไผ่นะครับผม ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับผม ความยากของมันก็คือการแต่งกอนะครับผมเราจะเห็นว่าไผ่เนี่ย มันรกนะครับผมมีกิ่งแขนงด้านล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผม นะครับดูรกมากนะครับผมเพราะฉะนั้นงานที่ยากที่สุดของการปลูกไผ่นะครับผมก็คือการแต่งกอการเอากิ่งแขนงพวกนี้นะครับผมเอาออกให้หมดนะครับผม นี่คือความยากนะครับผม ไผ่กอนี้นะครับผม ไม่ได้ทำอะไรมานะครับผมผมพักกอเอาไว้เนี่ยแค่สามเดือนนะครับผมคือตั้งแต่เดือน เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับผมสามเดือนเองนะครับผม มันก็จะมีกิ่งแขนงขึ้นมาเยอะมากนะครับผมแล้วก็รกนะครับผม ซึ่งกิ่งแขนงพวกนี้เราต้องจัดการนะครับผมถ้าเราจะปลูกไผ่เพื่อขายหน่อนะครับผมต้องการทำการจัดการไผ่นะครับผมถ้าเราไม่แต่งกอนะครับผมผมจะให้มาดูกอไผ่ที่อยู่ในแปลงของเพื่อนบ้านนะครับผมเป็นกอไผ่ที่เพื่อนบ้านเขาปลูกเอาไว้นะครับผม นี่ครับผมเป็นกอนี้นะครับผมเราจะเห็นว่า กอด้านล่างของเขาเนี่ยมันจะแน่นไปหมดนะครับผมมีแต่ลำไผ่ นะครับผมเนี่ย กอใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมมันมีแต่แรงลำไผ่นะครับผมนี่เขาไม่เคยแต่งกอเลยนะครับผม นะครับ เราก็จะเห็นว่า นะครับ มีด้านล่างบ้างนะครับผมที่เขามาสางกอแต่ลำมันจะแน่นไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นหน่อที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราเอาออกมาไม่ได้แน่นอนนะครับผมนี่คือเป็นไผ่ที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปลูกไผ่แล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมการจัดการเนี่ยมันยากนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคิดจะปลูกไผ่เพื่อขายหน่อนะครับผมปลูกไผ่เพื่อขายหน่อเอามาเป็นรายได้เนี่ยนะครับผม เพื่อนๆต้องแต่งกอทุกปีนะครับผมปีละครั้งนะครับผมอย่างน้อยปีละครั้งนะครับผมถ้าขยันมากก็ทำประมาณกลางๆปีกลางฤดูฝนฝนตกชุกเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยทำอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผมก็จะกลายเป็นสองครั้งนะครับผมแต่จริงๆแล้วเราทำแค่ปีละครั้งก็พอนะครับผมกอหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมในการสางกอนะครับผมพอเราสางกอเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เป็นไผ่แบบกอข้างๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมมันจะสะอาดนะครับผม สะอาดดูนะครับผมตั้งแต่โคนกอไปเนี่ยนะครับผมยันระดับศีรษะเนี่ย มันจะไม่มีกิ่งแขนงอยู่เลยนี่คือการสางกอที่เสร็จแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหน่อที่อยู่ตรงกลางๆเนี่ยนะครับผม หน่อที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับผมเนี่ยช่องตรงกลางเนี่ยเราสามารถที่จะ หักหน่อมาได้ถ้ามันมีหน่อเกิดขึ้นมาได้นะครับผมการจัดการก็ง่ายนะครับผมการมองเห็นที่เราจะเห็นหน่อเนี่ยมันก็ง่ายนะครับผม นี่คือลักษณะของการปลูกไผ่นะครับผมงานยากของมันก็คือนี่นะครับผมเอากิ่งแขนงพวกนี้ออกนะครับผมนี่คือความยากที่สุดของการปลูกไผ่นะครับผมแต่เราทำแค่ปีละครั้งนะครับผมปีหนึ่งเราทำครั้งเดียวกอแบบนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมนี่คือ ความยากนะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนที่เพื่อนจะปลูกไผ่เนี่ยเพื่อนก็ อยากจะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าความยากของมันคืออะไรนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะครับผมก็เราจะเห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมที่ผมให้ไปดูกออีกกอหนึ่งนะครับผมที่มันมีความหนาแน่นมากนะครับผมแล้วกอแบบนั้นนะครับผมหน่อจะไม่ดกนะครับผมหน่อจะออกเฉพาะริมริม ริมริมเท่านั้นเองนะครับผมตรงกลางๆนี่จะไม่ออกนะครับผมแต่ถ้าเป็นกอแบบนี้นะครับผม นะครับมันจะออกไปทั่วเลยนะครับผมตรงกลางขอบซ้ายขอบขวารอบๆกอเนี่ยเราก็จะได้หน่อหมดนะครับผม กอนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะครับผมเราต้องเอาลำออกอีกนะครับผมลำ ลำที่อยู่ด้านในนะครับผมเนี่ย ครับผมเนี่ยลำที่อยู่ด้านในแบบนี้นะครับผมอยู่ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราเอาออกนะครับผมตรงกลางมันจะโล่งนะครับผมเพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันก็จะน้อยลงนะครับผมหน่อมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมหน่อมันจะดกขึ้น นะครับ หลังจากเราแต่งกอเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาขุดเหง้าไผ่นะครับผมจุดประสงค์ในการขุดเหง้าไผ่ของผมเนี่ยเพื่อเอาเหง้าไผ่นะครับผมไปขยายพันธุ์นะครับผม นะครับผมการขุดก็ใช้ แฉลงแบบนี้นะครับผม นะครับผมเป็นแฉลงเป็นด้ามเหล็กนะครับผม เราได้แง่งไผ่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะได้เง่าไผ่มาแบบนี้นะครับผมเราเอาเง่าพวกนี้นะครับผมไปใส่ถุงชำนะครับผมเราก็จะได้ต้นพันธุ์ต้นใหม่นะครับผมเราก็เอาไปขยายแปลงปลูกได้ หรือจะเอาเราจะทำเง่าพันธุ์นี้ขายนะครับผม ขายดีนะครับผมเง่าพันธุ์ของไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม อย่างของผมเนี่ยเพื่อนๆสั่งจองไว้เยอะนะครับผม ตอนนี้ผมก็ทยอยขุดนะครับผมแต่งกอไผ่ แล้วก็ขุดเง่าไผ่ เอาไปขยายพันธุ์ นะครับผมขยายพันธุ์แล้วก็ขายมันก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของการปลูกไผ่นะครับผม เพราะฉะนั้นการปลูกไผ่เนี่ย มันก็ สามารถทำรายได้ให้เรา นะครับผมนอกจากการขายหน่อแล้วเนี่ย เรายังขยายพันธุ์ เอาต้นเง่าเอาเง่าของมันเนี่ยไปขยายพันธุ์แล้วก็ขายได้อีก นะครับผมนี่คือประโยชน์ของไผ่เพราะฉะนั้นไผ่เนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผมลำต้น ก็ใช้ได้นะครับผมเอาไปเป็นไม้ใช้สอยได้ ใบไผ่พวกนี้นะครับผม ร่วงหล่นอยู่บนพื้นเนี่ยเป็นปุ๋ยบำรุงดินอย่างดีนะครับผม นี่คือประโยชน์ของไผ่นะครับผมเหง้า เอาไปขยายพันธุ์ลำต้นเอาไปใช้สอย หน่อเอามากินเอาไปขายนะครับผมทุกส่วนของไผ่มีประโยชน์หมดนะครับผมแต่ความยากนะครับผม ความยากที่ผมบอกเนี่ยมันมีเฉพาะไผ่เลี้ยงหวานอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย มันมี กิ่งแขนงเยอะกว่าไผ่ชนิดอื่นนะครับผม ถ้าเป็นไผ่กิมซุงเนี่ย ไผ่บง ไผ่บงเพชรน้ำผึ้งอะไรพวกเนี้ยกิ่งแขนงมันจะไม่เยอะเหมือนเหมือนไผ่เหมือนไผ่เลี้ยงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็บอกเพื่อนๆไว้นะครับผมถ้าอยากจะปลูกไผ่เลี้ยงนะครับผมความยากมันมีอย่างเดียวคือเรื่องการแต่งกอนะครับผมมันดูยากไปนะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่งานยากนะครับผมผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการแต่งกอกอหนึ่งนะครับผมพอแต่งเสร็จก็มาขุดเหง้าไผ่แบบนี้เอาไว้ขายนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดจะปลูกไผ่ก็ศึกษาเรื่องความง่ายความยากของ ความง่ายความยากประโยชน์รายได้ของมันก่อนนะครับผมแต่บอกไว้เลยนะครับผมการปลูกไผ่เนี่ย รายได้อย่างเดียว เงินที่จะลงทุนสำหรับการปลูกไผ่เนี่ย แทบจะไม่มียกเว้นค่าน้ำมันหรือค่าไฟฟ้าเอาไปสูบน้ำรดต้นไผ่แค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่มากที่เหลือนะครับผมมีแต่รายได้และก็ประโยชน์จากการปลูกไผ่ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามและ ช่วยฝากกดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ